เสื้อผ้าแก่ๆอะไรดีวะบอลมีตังค์สดไหมเลขอะไร
ไม่มีพี่มีอยู่
เลขอะไร
70 บาท886พี่886พี่เราจะแต่งเป็นยังไงอะพี่เราจะแต่งเป็นยังไง
ไปแต่ง กูพามึงไปใส่โม่งด้วย
ใส่โม่งมันใส่โม่งมันก็เป็นโจรแล้วดิพี่
เฮ้ยทำเสียงแบบแหล่ไหมกูว่าใส่ชุดวัวที่เด็กเด็กปัญญาอ่อนเขาชอบใส่กันนะ ครับพี่ชายครับ
<laughs>
จะมีให้น้องไหมอ่ะอย่างเงี้ย
มึงพูดเอาเลยกูคนนึงเหรอไม่พูดอ่ะ ไหนชุดวัวไหน
นี่ทำทรงมุ้งมิ้งกระดิ่งแมว
ไหนชุดวัวไหนนี่นี่พี่ผมเจอเลยอันนี้ไม่ได้
เลขอะไร เลขอะไรวะ ไอ้บอลเลขอะไร ไอ้บอลเลขอะไร
101 101พี่ <laughs> นี่ละนี่ละทางของเราพี่
นี่
พี่มาแล้วพี่ <laughs> ปะเนี่ยคืออยู่พี่
ขอทานเมืองบอส
เฮ้ยเราไปหาแบบเนี่ยขี่รถเนี่ยเราไปแบบเราเปิดเสียงสวดอะพี่ทำแล้วเราไปรับบริจาคตามตลาดตามอะไรไหม
ไปดิ
รวยแล้วพี่ เนี่ยเปิดรับบริจาคแบบร่วมมูลนิธิอ่ะกระจกเอา
ให้เด็กซานต้าเนาะจะไปเราจะไปบริจาคของทางซานต้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวกูร้องจิงกาเบลเอง
<laughs> พี่เอาไว้เราไม่มีตังค์เราไม่มีตังค์ขนาดต้องมาทำอย่างนี้เหรอพี่
เอาเลยนะ
เลยเหรอ
เราเขาเห็นเราในวันนี้เราอาจจะเติบโตในวันหน้าไงเนาะ
ได้เนี่ยเอาวงนี้
นี่ขวามือ
เอาเลยกูหน้าด้านด้วยมา
วะ แดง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 
ครับครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ดีเลยเยอะเนาะ
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับเนี่ยสวัสดีชื่ออะไรครับ
ชื่อทิมครับ
อ๋อ
แอบดีเลยนานนะ
ทิมเหรอครับ
ครับสวัสดีครับ
อ๋อสนอันนี้เป็นแก๊งหรือเป็นอะไรครับเนี่ย
แก๊งครับ
อ๋อสนใจแบบร่วมทำเข้าวัดทำบุญไหมครับ ปีใหม่ปี2022
นะครับจะเอามูลนิธิไปส่งให้ผู้ยากไร้ครับ
เข้าวัดด้วยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับส่งต่อมูลนิธิครับผมเป็นงานใหญ่จากเบื้องบนนะครับพี่สนใจทำบุญไหมครับ
แกงตายแป๊บ
ใช่ครับ
น่าพี่ใส่ซองสักนิดนึงมันไม่เกินใจพี่หรอกใส่ได้ใส่เยอะก็ได้บุญเยอะนะพี่
ค่าอะไรนะ
มาหนู
มูลนิธิกระจกดำครับ
ตัวพีเหรอ
ก็คือไปซื้อของขวัญให้เด็กอะครับผม
พาดเอาสาม
ใช่
มันแต่งชุดซานต้าครับ
ใช่ครับพี่สนใจไหมครับผมมูลนิธิกระจกดำ
ครับผมทำยิ่งทำเยอะได้ยิ่งได้เยอะนะครับ
ชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ยชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อมืดครับ แล้วพี่ผมชื่อ
หย่องครับ
ถูกต้องครับ
อ๋อมืดกับหยองนี่ดูบัตรได้ไหมครับจะพอดีใส่ซองจะได้ดูจะได้
อ๋อ
จะได้รู้รายชื่อผู้รับบุญรับอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับผมได้ครับได้
ไหนดูบัตรนะครับ
ดำมืดไป
นี่ครับบัตรผมเนี่ยครับ
ไม่ขึ้น
เหมือนเขา
ไม่ขึ้น
ให้เขียนผิดนิดนึงครับ
บังบอลไดมอนด์เฮด
น่าจะไม่ใช่ครับ บัตรน่าจะเผลอจับบัตรผิดมาจากสนามบินครับ แต่พี่สน
อันนี้เหรอครับอันนี้เหรอครับ
ใช่ครับพี่สนใจทำบุญนะครับ
ผมกดยังไงอ่ะ
เอาใส่เลขเอาใส่เลขดิ
ใส่ช่อง
แล้วก็กดดิ
หน้าวันนี้
เนี่ยครับ
หันหน้ามานี้ครับต้องหันหน้ามานี้
ครับผม
ตุ๊ตู่สายมีเดีย
อ่า
เลยครับตุ๊ตู่สายมีเดีย
ตัดติเสียไม่ได้
อ๋อ
ครับผมน่าจะจับบัตรผิดมาครับต่อบัตรคิวผิดครับใช่ครับพี่สนใจทำไหมครับ
ทำไหมครับเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับเราก็จะแห่ขบวนกันแล้วครับ พี่ไม่นอนหลับกันหมดเลยครับ
ผมจะไปเอาไอ้ซันต้า
น่าพี่คนละกี่บาทก็ได้พี่ยิ่งทำเยอะยิ่งได้เยอะครับของแบบเนี้ยปีละครั้งมีปีหนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง
ผมจะไปซื้อพวกรถแมคโครพวกอะไรให้เด็กครับ
กระเป๋าอะไร
872ครับ
นี่อ้าว
872ครับอุ้ยขอบคุณมากครับ
โอ้
10 บาทแล้วก็เบ็ดครับขอบคุณมากครับ
ย โอ้10 บาทก็ดีครับ10 บาทก็ได้ครับ
โอ้อยากจะเลยครับ10 บาทก็ได้ครับ มันให้10 บาท
ไหม
เอาข้าวเอาครับเอาพี่เอา
872ครับ
ปลาอาหารแห้งเอาหมดครับ
นี่
เฮ้ย
อุ้ยขอบคุณครับได้เค้กมา2 อันอุ้ยโทษ
เอาพี่ผมจะตาย
ตั้งใจกินนะพี่
พี่ผมขอกินเค้กหน่อยพี่ผมจะตายแล้ว
เลขอะไรน้อง
กูจะบาปไม่ได้กินของไปจาก
มี
886
ประทัดยังครับมีประทงประทัดยัง
ยังไม่มีครับพี่ครับยังไม่มีเลยครับ
งานเดี๋ยวผมไปยิงประทัดให้ก็ได้ครับ
พี่เพิ่งมาเหรอ
ไม่เอาครับไม่เอาปืนครับพี่ไม่เอาปืนครับ
มาเหรอ
ใช่ครับผมไม่รับงานจากเบื้องบนมาครับจากไอเนี้ย
เหนื่อยแล้วบอลเนาะ
ใช่ครับผมเหนื่อยวันหนึ่งผมได้ค่าจ้างวันละ15,000ครับแต่ไม่ค่อยมีคนบริจาคเลยไม่ค่อยมีคนแบบไม่ค่อยมีคน
อ๋อครับแล้วพวกพี่ที่นอนกันอยู่นี่จะบริจาคให้มูล
บริจาคไหมครับใช่ครับ
ช่องมองช่องมือช่อง
ทำเยอะได้เยอะนะครับผมรวยครับ
ยิ่งทำแสนหนึ่งนี่บุญบารมีเกิดออร่าจับเลยนะครับผม
ใช่ใช่ใช่
แค่เดินมองปุ๊บรู้เลยว่าเป็นใคร
ได้ตังค์กลับมาเป็นล้านเป็นโอ้โหเยอะ
บอกเลย
โอ้ไม่มีแดกเลย
เฮ้ยคุณกระเป๋าอะไร
เฮ้ย
872ครับ
สวยครับผมเดี๋ยวของนี้เข้าของกลางหมดเลยครับ
872ใช่ไหมคะ
พี่ลองเพลงให้ฟังก่อนดิจะได้ช่วยกัน
เอาไปทำงานนะคะหาเงินค่ะ
พี่เขาบอก
คุณ
พี่เราไปรู้จ้างเขาสั่งร้องเพลงเราก็ร้องดิพี่ร้องเลย
คุณชุดแดงกระเป๋าอะไร
ไม่
กระเป๋าอะไรนะครับกระเป๋า
กระเป๋า
872ครับขอบคุณครับ2 บาทก็เอาครับ2 บาทก็เอา
กระเป๋าอะไรนะ
886ครับ
872ครับ
พี่ต้องโชว์เต้นให้ดู
ถ้าร้องเพลงให้
ขอ ไปแบ่งกันคนละบาท
1,500 บาท
เฮ้ยพี่เขาให้1,500พี่ร้องพี่ร้องเลย
กระเป๋า
1,500ก็เอาพี่ร้องเลย
กระเป๋าอะไรอีกนะ
มึงร้องนี่มึงร้องเด็กดิเรามาเต้น
กระเป๋าอะไรอีก ตายกระเป๋า
พี่เอาดิ ครับ
กระเป๋าอะไร
โอ้โหแล้วครับ
ใส่กระเป๋าอะไรอีก
แล้วคุณชื่ออะไรอ่ะ
ตัวแดงกระเป๋าอะไร
ไหม
886ครับพี่
ไปเลยหาไปแดงแดงเลย
886ครับ
ขอของขวัญได้ไหม คุณเป็นซันตาคลอสอ่ะ
มันต้องเข้ามูลนิธิครับใช่ต้องให้เด็ก
ขอเราอยู่เลยพี่
ยังไงครับ
ไปรถไป
เราก็ขอคืนดิ
ไหนเพลงหนูว่า
พี่ร้องเพลงให้เขาฟังดิ
มึงก็ร้องดิกูเต้นให้มึงแล้วเนี่ยมึงก็ร้องดิบอล
I feel sad for my long my you
เต้นเฉยๆได้ไหม
I feel so miss all away I feel sad for my see you When are you now อ๋อครับผมครับครับพี่ครับครับครับโอ้ครับกระเป๋า886ครับพี่
ไม่ต้องจ่ายเท่าไหร่ครับ
ครับนี่แหละไปเลย1,500ไปเลยครับไปไกลส้นตีนพี่เลยครับพี่
โอ้โห
ครับ886ครับ
ฟังหนูร้องเพลง
เพลง
ฟังฟังครับฟังฟังฟังครับฟังครับพี่ฟังครับ
เขารักเธอเท่าไหร่ฉันรักเธอมากกว่า
เฮ้ยเวอร์
เท่าไหร่บ้าได้เลย
หนูจะบอกว่าเพลงที่
ไม่ต่างอะไรจากผมเลยสังกัดเดียวกันปะครับเนี่ย
ซึ้งมาก
แม่ครับหนูแบบว่าเป็นแบบว่าเป็น
ไม่ เคยฟังเพลงที่
เป็นซิงเกิลบท
บอล
มาก่อน
พี่ได้เบ็ดมาสองอันนะพี่จะไปให้สอนเด็กตกปลาเลยนะ
ผมได้ปลาหมึกแล้วก็ได้เนี่ยอะไรไม่รู้เนี่ยกล่องอะไรไม่รู้เนี่ยโอ้1,000 1,000
เฮ้ยขอบคุณครับ1,500
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
เฮ้ยขอบคุณครับ1,500เลย
ผมให้
โอ้โหไปเถอะ
คำ55,555
ร้องเพลงอะไรก็ได้
ขอบคุณครับน้อง ถือว่าน้องตา
ที่
ไม่เคย
เพราะที่สุด
ฟังเลยอ่ะ
ตอนเนี้ย
เพลงอะไรนะครับ
เพลงอะไรก็ได้ครับที่พี่คิดว่าร้องเพราะที่สุดอ่ะ
ร้องเพราะเหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวผมโอนให้เลย
บ่แม่นมาว่าละก็บ่ได้ใจนะ หวานแหลงนั่งก็ดักใจนั่งไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวตา
ฝนตกเลยอ่ะ เสียงแบบ
นางห้องย้อนให้ย้อนหัวตาใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างตาก็บ่อยากใกล้ แค่นี้พอดีกว่านะครับมันปกติต้องมีกีตาร์ด้วย
แก้โปะนี่หน่อยครับ
มันต้องมีแบบพวกรถแห่ด้วย
ครับพี่รถแห่ได้ครับฟิวได้ครับ886ครับพี่
แบบว่า
เลขอะไรนะ
ก่อร่างสร้างตัวแล้วไปวัดมิวสิกนะหนูว่าเขารับ
ผมไปแล้วครับ ผมเขาไล่ผมออกมาเลยครับเขาบอก
ไม่แปลกไม่แปลก
เสียงดีเกินไปครับ
อย่าว่าแต่วัดมิวสิกไล่เลยครับ
ผมก็จะไล่เหมือนกันครับ
ผมไปร้องมาเมื่อกี้ครับผมไปร้องมาออดิชั่นตอนเย็นเนี่ยไอตอน2-3 ทุ่มอ่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวไปร้องข้างนอกเลยครับป้ายหน้าเลยครับ
หนูว่าถ้าเขารับพี่เข้าไปคนในค่ายมันจะตกงาน
พี่ชายใส่แว่นชื่ออะไรครับ
เขาก็เลยแบบไม่เอาดีกว่า
พี่อะคะ
ชื่อโนมิครับ
พี่ไม่รู้จักกันแล้วเนี่ย
เสียง
อันนี้ขอบพี่ผมขอบคุณพี่ทุกคนที่ร่วมทำบุญอนุโมทนาบุญนะครับไปพี่เราไปแจกของกันเด็กยากไร้
ไปแจกเด็กเอ้ยเอาไปเก็บก่อน
ครับ
ที่นี่มันเป็นมิตรเหลือเกิน
ไปพี่ไป
เอาไปเก็บเอาไว้ตัวให้เด็ก
พี่เขาสั่งที่อะไรเราก็ทำหมดเลยนะพี่เนาะ แม่ต้องทำทุกอย่างเพื่อเงิน1,500
ไปแทงบาร์ตาเท่าไหร่เนี่ยนี่
โลครับพี่ชาย
โลครับพี่ชายครับ
โลครับ โลครับผม
Jingle bell jingle bell
jingle bell สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
อะไรกันครับเนี่ย
อ๋ออันนี้เป็นมูลนิธิจากเบื้องบนนะครับเป็นพรุ่งนี้จะมีการแบบแห่ครับแห่ขบวนครับ
ครับผม
เป็นมูลนิธิครับ
ทำบุญไหมครับ
สนับสนุนเด็กยากไร้พี่ทำบุญไหมกี่บาทก็ได้ครับ
เยอะแล้วแต่กี่บาทก็ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีชื่อขึ้นประกาศเลยครับผม
ใช่ครับ
ร่วมทำบุญครับ
ขึ้น scoreboard เหรอครับ
ใช่ครับขึ้น scoreboard เลย กี่บาทก็ได้ครับ scoreboard ในเมืองนี่นะครับประกาศนี่ครับในเมืองนี่ครับ
872ครับ
872เลยครับ872เลย
872ครับ
อันนี้อาจากเบื้องบนครับผมกี่บาทก็ได้
โอ้ยทำ2,000อุ้ยพี่ชายคนนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับร่ำรวยครับพี่ร่ำรวยครับร่ำรวยครับร่ำรวยครับ
ร่ำรวยครับทั้ง OCIC อ่ะพี่
ครับผม
ร่ำรวยครับ
ครับพี่ทำบุญพี่ได้
อุ้ยอุ้ยโอ้โหอีก100ขอบคุณมากครับพี่ชาย
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่ทำให้เด็กตาดำที่เข้ามาใหม่แบบทำบุญให้เขาได้มีอนาคตนะพี่นะ
ทำบุญวันคริสต์มาสไหมครับจะทำให้เด็กครับผม
มันเลยแล้วไม่ใช่ครับ
ย้อนหลังครับพี่
ย้อนหลังครับ
ย้อนหลังครับ
จากเบื้องบนครับ
กระเป๋าอะไร
พี่สนใจไหมกี่บาทก็ได้
872ครับ872ครับกี่บาทก็ได้ครับ
พี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อหยองครับ
ใช่ผมชื่อมืด
พี่หยองร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมเดี๋ยวผมให้เลย
ไปเก็บรถ
มันเอาอีกแล้วพี่เอาเลยพี่เพื่อเงิน
พี่ให้มึงโชว์
ไม่ไปเขาให้พี่ทำผมร้องแล้ว
ลองนี่นะครับผม
พี่คิดว่าร้องเพราะที่สุด
ทารารัตทารารัต
ไม่เอาทารารัตมันเก่าแล้ว
เดี๋ยว
เอาเพลงนี้ของไอ้นี่ละกันมนแคนแก่นคูณนะครับ
มนแคนแก่นคูณเอาดิเอาดิเอาดิ
อะไรนะครับของใครนะครับ
รัชโย
รัชโยเหรอครับ เอาเพลงอะไรอะครับของรัชโยครับมันมีหลายเพลงครับ
พี่ชายอยากเอาเพลงอะไรอะ
ขวัญใจรถแห่
ที่สุดอะ เอารถแห่
แม่บาลีชัดฉันอยากขอโทษเธออย่างแรง
ชะ
แม่บาลีชัดฉันอยากขอโทษเธออย่างแรง
ตะ
แม่บาลี
ตะตะ
โอ้พี่ร้องเพลงเพอมากเลยอ่ะพี่
ขอโทษ
ตะตะตะ
ที่โกงเงินเขามา
เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราทำบุญ
เลข872ครับ
ครับผม
872ครับ
อีกสักบทเพลงนึงอ่ะเขาน่าจะให้อยู่
อุ้ยอีกพันหนึ่งขอบคุณครับ
โอ้ยขอบคุณครับร่ำรวยครับพี่ร่ำรวยครับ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 
872นะครับใครจะร่วมทำบุญก็
ผมบอกไว้ก่อนนะพี่คนนี้เขาเงินหนาด้วยนะถ้าคุณร้องเข้าหูเขาอ่ะ
เฮ้ย
อีกสักเพลง
บอลเอาดิบอลเอาดิ
พี่ผมร้องไป2เพลงแล้ว
เนี่ยผมมีอยู่ร้านนึงเนี่ย
เนี่ยกระเป๋าเขาหนักด้วยเขาไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรดีเนี่ยตอนเนี้ย
พี่เอาดิพี่เอาอีกเพลงนึงดิพี่
คือถ้าทำพี่เขาประทับใจได้นี่คือแบบ
พี่อยากฟังเพลงอะไรนะพี่อยากฟัง
ชุดอะไรมึงเนี่ย
ครับพี่ครับพี่สนใจทำบุญไหมครับพี่ทำบุญปีใหม่ครับพี่อนุกาครับ
ร้องเพลงว่าไอเนี่ยคริสต์มาส
ตอน
ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
มันมีความสั่งจากเบื้องบนอ่ะ
เป็นย้อนหลังครับใช่ผมรับงานมาพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้มีประกาศขึ้นหน้าประกาศด้วยประกาศชื่อด้วย
ประกาศงานอะไรอ่ะ
กี่บาทก็ได้ครับเป็นการสนับสนุนแบบเด็กใหม่อะไรเงี้ยเด็กลูกเล็กเด็กแดงอะครับเดี๋ยวเงินไปให้เขาครับ
เดี๋ยว200 กว่าบาทเนี่ย
บอลมานี่ก่อน
200ก็เอาพี่
พี่บอกเลย
อะไรพี่
ทำมาในบัญชีตอนแรกกูเหลืออยู่800ตอนนี้มี12,000แล้ว
เออได้อยู่ได้อยู่
ไง
ครับผม
พี่ขอ1,000ดิ
โอ้โหไม่มีตังค์
พี่ก็ไม่มีตังค์เหมือนกันนะเนี่ยพี่ เอางี้ไม่มีตังค์เอาทำเอาอย่างอื่นทำบุญได้ไหมพี่ตอนดิ
เอ้ย
พี่ตอน พี่ตอน พี่แมม พี่
เจอหน้าพี่แล้วใส่พี่ทุกทีเลยอ่ะคนนี้เป็นไรอ่ะ
ไม่เขาพูดอยู่เมื่อกี้พี่อยู่ปะเนี่ย พี่ตอนเนี่ยพี่ลูกกะเขาไม่มีตังค์เขาใช้อย่างอื่นทำบุญได้ไหมใช้ใจใช้อะไรเงี้ย
อ๋อได้ครับ
และ ICOC อ่ะที่ใช้ทำอ่ะ พี่ตอน
ไม่ทำเนี่ยทำแต่ IC พอแล้ว
เฮ้ยวันนั้นไม่ใช่อย่างนี้นะ เดี๋ยวคนเราอ่ะไอ้แม่นแบบรักเขาแต่ตอนเมาเนาะตอนต่างเมาเนาะ พี่ลูกกะเขาไม่เจอกันครับพี่ครับ
โทรหากูชิบหายเลยเวลาสั่งเมา
อะไรครับไม่ใช่ครับ
อยากว่าแหละพี่ก็ทำกับเขาเกิน นี่ใส่เสื้อผ้า โลครับพี่ชายพี่ร้องเพลง
โอ้ยแล้วเจอแก๊งนี้ด้วย
ร้องเพลงดิ
ป่าด้วย
ร้องเพลงดิที่เขาให้สคริปต์เรามาพี่ร้องเลย
ขอวอนเงินที่คอยส่ง ลมพัดโชยมาฝน
เฮ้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 สวัสดีครับพี่ชาย
ขอเงิน จะบริจาคให้ฉัน
พี่บอล ครับ พี่สนใจ
คริสต์มาสได้ไหมอ่ะ
พี่สนใจบริจาคไหมครับพี่ครับ
คริสต์มาสได้ไหมอ่ะ
แบบคริสต์มาสอ่ะ
เพลงอะไรนะ
รถแห่
พี่เขาเงินแบบเหลือ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวลองคิดมารถแห่มารถแห่ครับ
ได้ ขอดนตรีด้วยได้ปะ
วันทูตีอ่ะจิงกาแม่อ่ะจิงกาแม่อ่ะจิงกาโออ่ะเอว
เฮ้
จิงกาแนวจิงกาแนวจิงกาแนวกาแนว
เฮ้เฮ้
จิงกาแนวจิงกาแนว
เฮ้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 พี่พอละพี่พอละพอละพี่ เนี่ยครับพี่ผมโอเคหรือเปล่าครับเนี่ยผมรับบริจาคครับเดี๋ยวมีชื่อประกาศด้วยนะวันพรุ่งนี้นะครับพี่
872ครับ872ครับ
เอาไปอีกพัน
โว้โว้โว้
อุ้ย1,000ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับร่ำรวยพี่ร่ำรวยครับร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวยครับ
คือถ้าคนนี้เขาเป็นสุลต่านแบบว่าปลอมตัวมาแบบ
มีเพลงเงินหนึ่งมีเพลงเงินหมื่นป่ะครับพี่
เพลงละหมื่นเหรอ
แม่กูส่งตังค์ให้ที่เงินกูมีเงินกูมี
เอ๊แม่แหม่มส่งตังค์ให้โย่โย่ ครับครับครับ พี่
แบบนี้ใครเหรอครับเนี่ย
เงินเป็นปึกปึกสองปึกสี่ปึก
กระเป๋าเรียกอะไรกันครับ
เฮ้ยพี่มาแล้วพี่
อันนี้
แล้วเท่าไหร่พี่เรียกชื่อเขาด้วยนะผมจะได้จดชื่อนะว่าได้เท่าไหร่เท่าไหร่
นักร้องคนดังอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ
เท่าไหร่ครับ
ขอบคุณอีก1,000ครับ
โอ้ยขอบคุณครับ1,000ครับพี่ขอบคุณครับ
872ครับ872ครับพี่ชาย
ไม่ไปเปิดหมวกเหรอครับเนี่ย
เปิดให้เปิดแต่จุกกันเลยครับเปิดหมวกอุ้ยอีก2,000ขอบคุณครับ
โอ้ยขอบคุณครับพี่ชายรับรวยครับพี่รับรวยครับรับรวยครับผมรับรวยครับ
รับรวยนะครับพี่ขอเป็นคนดีครับ
ที่เป็นซานต้าครับเนี่ยหรือ
ให้พี่ผมเลยครับผมกองบุญเดียวกันพี่
มูลนิธิไม่เข้าใครออกใครครับ
พี่ต๊อดเบอร์อะไรบอกเขาเนี่ยมูลนิธิไม่เข้าใครออกใครครับมูลนิธิเป็นกลางเสมอ
872ครับอุ้ย
เบอร์สามตัว
โอ้ยขอบคุณครับ
เบอร์เหรอเบอร์โทรศัพท์เหรอครับ
99994488ครับ
แจ้งทำไมครับเนี่ยอย่าไป
แจ้งทำไมอ่ะไปพี่ไปพี่ไปเรามีงานต่อเรามีงานต่อขอบคุณครับพี่ครับร่ำรวยร่ำรวยพี่นะ
ร่ำรวยครับร่ำ
เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับพี่ไปเรื่อยเหนื่อยก็พักครับผมขอบคุณสำหรับเงินที่ให้กูหลอกมาเนี่ยฮะกูไปแล้วอ่ะพี่มันก็งานดีอยู่แล้วเนี่ยพี่ตอดพี่ชายโหลพี่เหมยละ
เหมยละหมดละ
พี่มีตังค์เท่าไหร่เนี่ย
ได้5,000ละ
มีเท่าไหร่ตอนเนี้ยทั้งหมดที่
ไปดูก่อนไปดูฝากกูไปดูในธนาคารก่อนเดี๋ยวมัน
โทรศัพท์ดูโทรศัพท์ดิ
ในธนาคารมี 12.0K ข้างนอกมี 5721
ดีไอ้โง่นี่อีกหนึ่ง โหลครับพี่ชาย
ว่า
จิงกาเบลจิงกาเบลจิงกาเบล
ครับโอมาเร็วเอาเร็วโอมาเร็วมาเร็วเอวโอเร็วเร็วโอเร็วเร็วโอละโอละเฮ้ย
ครับครับครับสวัสดีครับพี่ชาย
เอาละครับพี่ชาย
พี่ชายครับ
นี่มาแล้วมาแล้วนี่มาเลย
เฮ้ยพี่ชายครับ
พี่ชายครับพี่ชาย
พี่ชายครับผม
พี่ชายครับ
พี่ชายครับเหมือนมึงหล่อเนาะเออ
นี่พี่ชายคนนี้ดีกว่า
หล่อครับพี่ชายครับพี่หล่อครับ
ครับ
พี่สนใจทำบุญไหมพี่
มีตังค์ไหมครับพี่ชาย
เฮ้ยกี่บาททำเยอะได้เยอะทำเยอะรวยเยอะนะครับเนี่ย
ครับแล้ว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 ทำบุญกันมาทำบุญกันทำบุญกันบุญกัน
ครับ
โอเร็วเร็วโอเร็วเร็ว8 7 2
จ้าจ้า
พี่ชายครับทำบุญกันครับ
ทำบุญไหมครับพี่ชาย
ทำน้อยได้น้อยทำมากได้มากครับพี่
ครับพี่
ปีใหม่ครับ
เฮ้ยเอามา872ครับ
ขอบคุณครับ15 บาทก็ยังดี
โอ้15 บาทก็ดีเว้ยซื้อลูกอมไว้พี่ปะซื้อลูกอมให้เด็กยากไร้เว้ย
เสียบเจ็บคอ
พี่กระดาษนี่โคตรจนอะกระดาษนี่โคตรจนอะ แม่งมีแต่พวกคนจนๆนี่เหี้ยปะ ตรงไหนว่าคนรวยอะพี่สภาไหมเราไปหาแบบ
ไปผู้แทนราษฎรดิไปผู้แทนราษฎรมาคุณสภาดีกว่า
เราไปสภาแม่งเลยเนาะพี่เนาะ รวยอะเราไปบอกว่าเนี่ยเรามารับบริจาคในกองบุญกองทุน สนับสนุนเด็กยากไร้อะเด็กตาดำๆเด็กแขนขาดขาขาด
เฮ้ยเอาเงินไปเก็บก่อนนี้เอาเงินฝากเงินก่อนดิ
เฮ้ยไม่ตายหรอกเขาไม่ทำหรอก กลัวอะไร
ก็บอกเป็นเงินเนาะ5,000เป็นเงินนี่
เออเป็นเงินบริจาคเงินอะไรเนี่ยที่เราได้มา เฮ้ยทางนี้ก็
บอลคนดูบอกไอ้ดาจิมมาดาจิมมาพี่จิมมา เฮ้ย
พี่จิมไปไหนไม่รู้ดิ
บอลไปนอนโรงพยาบาลหาแดงในโรงพยาบาลก่อนไหมล่ะ
พี่จิมเขาทำงาน
ในพวกรัฐบาลก่อน
เขายังไม่มาถ้าเขาทำงานเถอะ ไอ้เชี่ยกูลังเฮงมึงจะไปกวนพี่จิมทำไมอะ หาตังเอาเองเนี่ยง่ายๆเนี่ยเอาไว้พี่
ดาจิมมาดาจิม
เขาน่าจะทำงานอยู่พี่ไม่อยากไปกวนเขาเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ย พี่เข้าไปวงนี้ใช่ไหม
วงเงินเฮียสวย พี่ชายครับ พี่ชายครับ พี่ชาย
ครับ
ทำบุญมาคิดมัดไหมครับ
แก๊งเราแก๊งเราแก๊งเรา
ไอ้เหี้ย
พี่เข้าไปข้างในพี่ ร้องเพลง ครับครับครับ
ฮัลโหลครับทุกคนครับ พี่ครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับพี่
มีใครจะ
มีใครสนใจรับ
ของขวัญปีใหม่
บริจาคของขวัญปีใหม่ให้เด็กยากไร้ไหมครับผม
กี่บาทก็ได้ครับเป็นของสิ่งของก็ได้ครับ
ฮัลโหลครับพี่
ถ้าเรามัวทำแต่งานนี่เราจะไม่มีความสุขนะครับผม
ใช่ครับ ต้องทำบุญด้วยนะครับผม
ทำงานกัน
ผมก็เนี่ยผมทำงานอันนี้ผมรับงานมาจากเบื้องบนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มีชื่อประกาศขึ้นด้วยครับผมทำบุญกี่บาทก็ได้พี่ พรุ่งนี้เขาจะมีแห่กองบุญนะฮะพี่สนใจไหมครับ
มีใครจะทำไหมครับ
พี่สนใจ
ทำให้เด็กครับ
พี่น้อง พี่กระเป๋าอะไร
872ครับ
872ครับผม
ทำเยอะยิ่งได้เยอะครับ
ร่ำรวยครับร่ำรวยร่ำรวยครับร่ำรวย ร่ำรวยครับร่ำรวย
เนี่ยหนูมีแค่เนี้ย
อ๋อ4 บาทเหรอครับ
4 บาทก็เอาเว้ยขอบคุณครับ
ได้ซื้อของเด็กครับ
ขอบคุณครับพี่ชายสนใจทำบุญไหมครับ
มีใครจะทำบุญบ้าง
พี่ชายพี่สาวครับสนใจทำบุญไหมครับพี่สาวทำงานทั้งวันเราจะแบบไม่มีความสุขครับพี่
ทำบุญไหมครับ
เพิ่งมาเลยค่ะ
เพิ่งมาโอ้ทำบุญสัก100 200ไม่เกินใจครับผมไม่เกินใจ
กี่บาทก็ได้ครับกี่บาทก็ได้ครับ
เด็กแบบนั่งวีลแชร์แบบแขนขาดขาขาดครับ
แล้วมันเลยปีใหม่มาแล้วไม่ใช่หรอ
อันนี้พี่ย้อนหลังครับผม
โอ้โหเก็บตกเฉยเลย
ขอบคุณครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พอจะมีสัก1,000 2,000
สภาพจะแยกข้าวหมาแดกอยู่เลยครับผม
ไป
ไปพี่ไป
ทำบุญ
เมื่อมีแต่คนจนๆไว้ในนี่ไว้ มีแต่คนจนๆนี้อ่ะ
อันนี้ให้กาชามาโอ้โหของครับ
เอาไปดูหนำใจแล้ว
พี่ไปพี่ไป
ดูได้เลยป่ะครับเนี่ย
อ๋อต้องไปดูที่ผับ
พี่ไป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 ไปไป พี่เรามีเป้าหมายใหญ่พี่
หัวหน้าเดี๋ยวเป็นเฮดกู
ชิงกาบองชวนซันต้าดูดบอง
พี่ใจเย็นพี่เราไปสภารวยพี่เชื่อผมดิ
เออไปดิไปดิ
มีแต่คนรวยๆมีเงิน10 ล้าน20 ล้านอ่ะ ไปพี่ไป
หาวิธีรวยวะ
เอามาไม่ชนพี่อะ เมื่อกี้ผมเห็นรถชนพี่อ่ะ กูคิดว่าตายไปแล้วไปสบายไหมพี่
อะไรนะ
สบายใช่ไหม
ง่ายง่าย
เหมือนสภาอยู่ไหนวะด้านล่างนี่นะ นี่นะนี่นะนี่นะ เราเข้าไปข้างในแล้วเราร้องจริง
ไปสภาไปสบาเสร็จแล้วไปโต๊ะบาคาร่าดีกว่าที่เราเสียไอ้พวกที่ได้มันแบ่งอยู่แล้วแหละ ครั้งละ1,000 2,000อ่ะ
เราไปเอาคืนนะพี่นะเออ เราต่อพี่ได้ตังค์มาเท่าไหร่ลงมาเท่านั้นเอา ไม่เป็นไรพี่ได้ของซ่อมจากพวกโง่พอดีเลยมา แป๊บหนึ่งพี่ชายแป๊บหนึ่ง เอ้ถ้าเขาเอาลูกปืนจะกรอกปากเราอะพี่
ไม่หรอกมันเนาะ
ไม่ต้องเขาให้เอาลูกปืน
เราขับแท็กในอีกวันหน้านะบอกก่อน
พี่ดู
ยี่แล้วแต่งตัวเหี้ยอะไรกันเนี่ยมึงดูดิ
พี่เราได้แต่งตัวเป็นพวกพระพวกอะไรพวกนี้นะพี่เนาะ
เออดูดวงเนี่ย ดูดวงไหมครับ
เขามีดูที่ดูดวงอยู่แล้วโอ้ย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 
โอ้โหนี่มันโอ้โหโอ้โห10 ล้อหามไอ้นั่น
เข้าไปเล่นนี่แหละทางรวยวะ พี่เคยมาสภาไหมเนี่ยพี่ พี่เคยมาสภาไหม
เนี่ยข้าวกูก็จะหมดหัวกูปวดหัวเนี่ยข้าวจะหมดแล้วก็ ใครเครียดนี่เนี่ยเครียดจะเต็มละ
ดูดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีแต่รวยดูดิ เอาเลยพี่
นี่ปะ
จิงกาเบลจิงกาเบลจิงกาเบลสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่สนใจร่วมบริจาคทำบุญสนับสนุนเด็กยากไร้ไหมพี่
ใช่ครับ
ตังกองทุนเราจะไปแจกเบ็ดแจกอะไรพวกนี้ให้เด็กแบบเด็กใหม่ครับ
เด็กยากไร้ครับ
ใช่ครับ
ซื้อของขวัญให้เด็กครับ
ใช่พี่สนใจไหมพี่
กี่บาทก็ได้ครับพี่
กี่บาท10 บาท5 บาทก็ได้พี่จริงๆพี่สนใจไหมครับ อุ้ยขอบคุณครับ
872ครับพี่ชาย
872ครับพี่ชาย ผมพี่ใจงามจริงครับ
อันนี้คือหมดกระเป๋าแล้ว
ทำเยอะได้
อ๋อ100ขอบคุณมากครับพี่100
ครับพี่สาวจะทำบุญไหมครับพี่
พี่สาวในรถทำบุญมาครับ
น่าจะเหม่อครับ
อ๋อทั้งสองเลยครับ
พี่ข้างในข้างใน
ขอบคุณนะครับพี่ชายขอบคุณนะครับ
ครับอ๋อข้างในไม่มีใครครับ ไม่ต้องเข้าไป
เอาเหรอ
กิจกรรมของลุกไปลุกไปลุกลืม
เออนี่ไงเป็นกิจกรรมไงตี 3
กิจกรรมอะไรครับพี่
ถ้าชนะมันจะได้เหรียญแพทครับเหรียญแพทขายได้ราคาดีอยู่
ขายได้เหรียญในกี่บาทครับ
27,000ได้มั้ง
โอ้ที่ไหนครับพี่ที่ไหนครับ
มันจะมีตามแลนอ่ะที่เป็นผู้ชายชุดทหารอ่ะกดประมาณตอนตี 3อะครับ เป็นกิจกรรมยิงปืน
โอ้โอเคครับพี่แล้วมันให้เราทำอะไรครับ
ก็เข้าไปยิงแข่งกันชิงธงนะครับ
เฮ้ยแลนไหนก็ได้เหรอครับพี่
แลนไหนก็ได้ครับมีทุกแลน
ตี 3เหรอครับใช้เงินเข้าไหมครับเฮ้ยพี่มาพี่มา
ตี 3 ไม่ใช้ได้เลย
พี่ชายพี่มันมีกิจกรรมยิงปืนอะได้ตังค์20,000เลยนะพี่แล้วเราเข้าไปยิงเราชนะอะพี่
ไม่ดิ
เออ
แล้วเลือดมันเต็มเองปะ
เต็มเองเต็มเองเอาดิพี่รออะไรอะตามกระดาษตามอะไรเงี้ยแม่งมันมีแต่คนจนๆมาพี่ไม่มีใคร
เจอปูนแวะจกไหมล่ะลูกละพันเลยนะเว้ย
เอาจริงนะเขาไม่ได้จนหรอกแต่ผมว่าเงิน100อะมันก็เยอะแล้วเว้ยแต่เราอะไปลงมาเป็นแสนเป็นล้านแล้ว
ขับไปขับมาเนี่ยว่าคันนี้จกปูนเนี่ยบอล
เที่ยวกันรถเที่ยวเนี่ยเหรอพี่ไหวแล้วไหวแล้ว
จบปุ๊บแล้วก็บอกไม่มีอะไรครับ
แต่ที่ทำงานที่เอาแม่งชนแม่งที
ฮัลโหลครับนี่
จนพี่พวกนี้จนพี่ลำพังตัวมันเองยังไม่มีรถขับเลย
ไปหาพวกคนรวยๆแถวลานเขียวด้วยอะไรเขียวไอ้เหี้ยแหลกเขียวมีแต่คนเอ็กไม่ให้หรอก ลงอื่นดิ
ทำไมคนดูมีแต่คนด่าเราว่าเราเงินหายเงินอะไรแล้วพี่เนาะเราพยายามหาเงินเนี่ยเนาะพี่ไอ้พวกนี้มันไม่เข้าใจอะไรเลยด้วยโง่ชิบหาย